วันนี้ครับ
ครับผม
แขกรับเชิญเราประเดิมเทปแรกท่านผู้นำครับมาเลย
ครับผมท่านผู้นำครับ
นี่
โอ้ยผมชอบเล่นกีฬานะกีฬาพวกในร่มอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อะไรมั่งยกตัวอย่างก่อน
แทงสนุกจะมีบ้างที่ดูว่ายน้ำแต่จะดูแต่ผู้หญิง
อ๋อ แต่จะดูแต่ผู้หญิง เอาฟิตเปรี้ยเลยฟิตเปรี้ยเลย
ผิดเพี้ยเลย
ท่านผู้นำถนัดเบสบอลไหมครับ
ไม่ถนัดเบสบอลเลยครับไม่ค่อยถนัดตีเบสบอล
ถนัดตีอะไรฮะ
ถนัดตีอะไรฮะ
ตี ไอ้ มึงเอาให้ได้เลยนะ
ครับผม
อะไรครับเนี่ยขันตอนเช้า
ห่าน
ไอ้ขันตอนเช้า
ไก่ มึงอ่ะ
เฮีย
ไม่ใช่
เอา
ดีเกินไป
ควาย
โอ้โห พี่ยาม
โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกรียนเกมเมอ
เชียนเกมเมอร์
ร์